เป็นไงอะมึง บินเอากันจนเพลินนะเฮียตกถ้วยน้ำซุปเลย นี่มันบินเอากันมาแล้วก็ตกในถ้วยน้ำซุป ดีนะกูกินเสร็จก่อนไอ้เหี้ย แต่ตอนกำลังกินนะมึงเอ้ย หมดความอร่อยแน่นอนเหี้ย ที่ตั้งเยอะไอ้เหี้ยมาบินเอากันตกจนถ้วยน้ำซุปเหี้ย เอากันจนมันเลยเดี๋ยวมึงไอ้สัส เอากันจนมันบินเพลินไอ้เหี้ยตกถ้วยน้ำซุปเฉยเลยโว้ยเอ้ย เนี่ยจะเอากันแม่งก็ดูกาลเทศะดูสถานที่บ้างนะครับผม อย่าเอากันจนเพลินแม่งเดี๋ยวตกระเบียงตกตึกมาซวยตายห่าไอ้สัตว์ เจ็บไม่พอไอ้เหี้ยอายทั้งโคตรทั้งชาติด้วยโอ้ย หาไง เอากันหนักกว่าขึ้นสวรรค์อีกไอ้เหี้ย ขึ้นสวรรค์แป๊บเดียวตกถ้วยน้ำซุปจะละเออ ได้แต่มึงนะกูไม่ช่วย